สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Gunplaman นะฮะคลิปนี้นะครับผมมีงาน SD นะครับมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับก็เป็นตัวที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีนะครับก็คือ ตัวนี้นะฮะมาจาก SD Gundam World Hero นะครับก็เป็น ตัว SD ที่เอามาเล่นกับพวกตัว3ก๊กนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นม้านะมันเป็นม้านะครับข้างล่างเขียนว่า SDW Hero War Horse นะครับก็ SDW เนี่ยย่อมาจากอะไรผมไม่รู้จริงๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับตัวนี้ผมสนใจมันเพราะว่า ด้วยรูปทรงมันนะครับมันไม่เหมือนม้าที่เป็น SD นะครับดูขาดูลำตัวนะครับมันเหมือนเป็นม้าที่สเกลปกตินะครับและย่อส่วนลงมานะถ้าเป็น SD ผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่าขาสั้นๆหัวโตๆเนาะแต่อันนี้ก็ทำมาเหมือนลักษณะเหมือนม้าจริงๆเลยนะครับ ที่ผมสนใจคือนะฮะผมคิดว่ามันเอามาโมนะครับ modify เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับเพราะรูปทรงมันเป็นสัตว์อยู่แล้วนะเอามาเสียบเข้ากับกันดั้มนะครับที่เป็นตัวหุ่นอย่างเช่นยูนิคอร์นก็น่าจะเข้าดีเหมือนกันนะ ข้างกล่องนะครับข้างกล่องนะครับไหนวะด้านนี้สิด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับตัวม้านะครับ เหมือนกิเลนไฟเลยนะเห <laughs> มือนนั้นม้านี่มังกรมากกว่าเนาะนะครับตัวม้าแล้วก็ตัวม้าที่เอาไว้สำหรับใส่กับหุ่นซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันทำมาให้สำหรับตัวนี้โดยตรงไหมหรือว่ามันขี่ได้ทุกตัวนะครับแต่ผมเดาว่ามันน่าจะขี่ทุกตัวแหละ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเลยนะครับเพราะว่า SD มันประกอบไม่น่ายากเท่าไหร่นะ เปิดกล่องกันเลยนะครับ แผงข้างในนะครับมา1ห่อถ้วนนะครับกับคู่มือ นะครับไม่เห็นมีสติกเกอร์เลยเหรอตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์มาเลยนะครับมีแค่ซองแผงมานะครับแล้วก็คู่มือที่เป็นลักษณะเหมือนแผ่นพับ นะฮะตัวคู่มือนะครับเป็นแผ่นพับ1 2 2 3 ทบเองนะครับแค่นี้ นะฮะ ก็ไม่น่าจะประกอบยากเท่าไหร่เพราะแผงก็มีอยู่แค่3แผงเท่านั้น นะครับหน้าหลังก็จะเป็นตัว อ๋อนี่ไง ตัวหุ่นม้านะครับที่เอามาเสียบกับ SD นะครับ ผมว่ามันใส่กับตัวไหนก็ได้แหละนะครับที่ดูจากตรงนี้นะครับ ที่เป็น3ก๊กเนี่ยใส่ได้หมดเลย ว่าแล้วนะครับแกะซองกันเลย ก็แผงนะครับตัวนี้มีมาแค่3แผงนะครับตามสไตล์ SD นะแผงไม่เยอะนะครับ จะเป็นสีดำที่เป็นตัวม้านะครับ2แผงแล้วก็เป็นแผงใสสีแดง1แผงด้วยกันนะเป็นแดงสดๆเลยนะครับเป็นแดงสดๆเลย ทำไมมันดูสีแดงน้อยจังอ่ะ เห็นรูปที่กล่องมันเหมือนแดงเยอะนะ เนี่ย เหมือนมีสีแดงทั้งตัวเลยทำไมแต่แผงสีแดงมีแค่นี้เอง หรือว่าต้องทาสี <laughs> นะสติกเกอร์ไม่มีติดนะครับ อ่ะ ว่าแล้วนะครับประกอบกันตรงนี้เลยนะใช้เวลาประกอบไม่น่านานนะครับ อ่ะต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานหรอกนะครับมันประกอบง่ายนิดเดียว นะครับอ่ะทีนี้นะฮะมาดูหน่อยว่าม้าตัวนี้นะครับมันมี จุดขยับยังไงบ้างนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับในส่วนของหัวนะครับมันสามารถสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับได้เล็กน้อยแล้วก็พงกหัวด้วยว่ะพงกหัว นะที่แรกผมคิดว่าคอมันจะพับได้นะไม่ได้ว่ะได้แค่ตรงช่วงต้นคอ ขยับขึ้นขยับลงนะครับในส่วนของตรงขานะครับตรงขาก็ หมุนได้เยอะนะครับหมุนได้เยอะนะหมุนได้เยอะแล้วก็ตรงในส่วนของตรงหัวเข่านะครับมันก็ยังพับได้อีก step หนึ่ง ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่ง แล้วก็อีกข้างข้างหลัง นะครับข้างหลังครับหมุนได้นะครับหมุนได้ นะครับเรียกว่าเยอะนะเยอะพอสมควรแหละทำเป็นม้ากระโจนได้นะเห็นไหม แล้วก็ตรงหัวเข่าครับพับได้เช่นกันแต่ข้างหลังรู้สึกจะพับได้เยอะกว่าข้างหน้าหน่อยหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตรงหางนะครับกระดกได้เล็กน้อยนะครับพับได้นิดนึงแล้วก็สำหรับ จุดที่เอาไว้ให้ตัว หุ่นสามก๊กขี่เนี่ยเราจะต้องสไลด์นะครับสไลด์ตรงตัวมันออกก่อนอย่างเงี้ย นะชักมันออกมานะครับจากนั้นเปิด2ชิ้นนี้ออกครับ เปิด2ชิ้นนี้ออก นะครับจะได้แบบนี้นะฮะจากนั้นก็เอาตัว SD เนี่ยที่เป็นตัวขี่นะครับขึ้นมาใส่ข้างบน นะซึ่งผมไม่ได้มีโชว์นะผมไม่มี3ก๊กนะครับผมไม่ได้เล่นนะครับพวก SD 3ก๊ก นะฮะก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่านะครับรูปทรงของมันนะครับมันไม่ได้เป็น SD เลยนะ ก็คือหัวมันไม่ได้โตตัวมันไม่ได้เล็กขาไม่ได้สั้นนะฮะก็คือเป็นทรงเหมือนม้าจริงๆนั่นแหละแล้วผมคิดว่านะถ้าเกิดคนที่ชอบโมอ่ะเอาไปโมเล่นกับอย่างอื่นนะผมว่าโอเคเลยนะ น่าสนุกนะครับอันนี้น่าสนุกนะ ซึ่งผมก็มีแผนนะครับจะโมมันนี่แหละนะ อ่ะ ก็สำหรับการรีวิวตัวนี้นะครับ SD ตัวนี้นะเรียกว่าเป็นม้าศึกนะ SD ม้าศึกตัวนี้นะครับก็มีสั้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับน่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่ได้มีสติกเกอร์ให้เรามาติดเพิ่มนิดหน่อยนะครับอยากได้สีแดงข้างในก็หาสีแต้มเอา นะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplaด้วยนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ